ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในอุ
อีนานสวยจังเลย
อุทยานหินล้านปีอยู่นะคะเพื่อน
นี่ดอกไม้สวย
หลังจากที่ไปชมโซนที่มันเป็นเป็นอ่าเป็นสัตว์ใช่ไหมตอนนี้เราก็จะพามาชมดอกไม้นะคะ
ดอกไม้
ดอกไม้
ดู
สวย
เออ
หินตรงนี้สวยมากเลย
อ๋อนั่นหิน
หินเป็น
หินสวยมากเลย
หินเป็นรูป
อ่า สมกับที่เป็นชื่ออุทยานหินล้านปี หินบางก้อนไม่ใช่หินนะคะเพื่อนแต่ว่ามันเป็นเป็นไม้ที่มันกลายเป็นหินนะเนาะ
เนี่ยเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
ใช่ สวยค่ะ
สวย
สวยอะหิน
เพื่อน
มากเลย
เหมือนเป็นดอกไม้เป็นสลับซับซ้อนกันอ่ะ
อ่า
สวยมาก
อันนี้เหมือน
เหมือนมือ
<chuckles> อันนี้มันเหมือนอะไรเหมือนดอกไม้ดอกบัวเหรอ
ทำไมเขาแกะยังไงน่ะ
เป็นรูปเหมือนดอกบัว
เออ สวยๆไม่เขาไม่ได้แกะ
เขาแกะได้สวย อันนี้เขาเขาเขา เป็นรูปของมันมาเลย
ใช่ก็มันนานไง
มันนาน
มันถูกอะไรกัดเซาะหรอมั้ง กาลเวลา <chuckles>
กาลเวลา
กาลเวลากัดเซาะ
แต่เขามีที่ให้นั่งเยอะเนาะ
อืม
ดีที่ถ่ายรูปที่ให้นั่งสวยสวย
ตอนเย็นๆน่าจะแบบว่าน่าจะเย็นมากเลย
เย็นอากาศดี
ใช่ร่มรื่นแล้วก็คนก็ไม่เยอะเนาะนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สบายสบาย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะ
ใช่ นี่ค่ะมาเราเดินชมกันเรื่อยๆ หินรูปร่างแปลกๆสวย
นานดูนี่ดิ
ๆดูอะไรสิ นี่ นี่ดูสิ นี่ หินสวยมากเลย
สวย แล้วพาชมหินแปลกๆนะเนี่ย
ดูดินี่มีแต่ดอกต้องทำยังไงเนี่ย
เธอขึ้นไปยืนสูงๆแล้วก็ถ่ายจะได้เห็นสวย
ต้องยืนตรงนู้น
ดูที่หินเขา
แพลน
ๆไม่
สวยมาก
ตรง
นี่ตรงนั้นเธอก็ไปยืน สวยมากเลย
สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
นี่เดินเดินเธอไหน
สวย ขนาดอากาศแห้งๆเนาะ
นี่เขาทำเป็นเก้าอี้ให้นั่งดีดี
เขาทำเป็นเก้าอี้ให้นั่งตลอด
อ๋อ ดอกมีสีส้มก็มีเหรอ มีหลายสี ทำยังไงเนี่ย
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
มีสีส้ม สีอะไร สีขาว สีส้ม สีอะไร นี่เขาปลูกยังไงไม่รู้นะเป็นสองสีแต่ได้สักต้นเนาะ
นี่พุ่ม
โอ้นี่สามสีเลย
อันนี้พุ่มสวยมากเลยเนี่ย พุ่มแบบ อือหือ ดอกเฟื่องฟ้าอันนี้สวยค่ะ
มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยเนาะ พูดถึงนะ
เขา มุมเป็นรูปหัวใจ
<chuckles> เนี่ยสวย
สวย
นางนี่ต้นเดียวมีหลายสี
มาก อืม
เขาทำยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยมีต้นเดียวนะเนี่ย
นี่แหละจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเล่นไปดู
ดูลำต้นเขาดิ
<chuckles> ดูสิดอกดอกนั่นน่ะ
จุ๊บ
ดอกเฟื่องฟ้าต้นนั้นน่ะดูสิ
ดอกสวย
มันเป็นแบบว่าหลากสีรวมมิตรเลยอ่ะ
ทำไมมันมีหลายสีแล้วมันมีต้นเดียวนะเขาทำยังไงอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมันมีสีชมพูสีแดง
เออ
สีเหลืองสีส้ม
เนี่ยลำต้นอ่ะมีต้นเดียว
โฟกัสไปใกล้ๆเลย สวยมากเลย
ไม่ใช่ว่าลำต้นหลายต้นนะลำต้นต้นเดียว
สวยค่ะ
หลากสีสันเนาะ เขาเรียกอะไรนะแบบว่าสายรุ้งเหรอสีรุ้ง
ใช่เป็นเป็นสีสายรุ้งหรืออะไร
สีรุ้ง
ทุกอย่างสีรุ้ง
ก็หลายสีนะ นี่ก็ใช่หลายสีกันสวยนะ ต้นลีลาวดีมันผลัดใบแล้วแบบว่าก็เหลือแต่ก้านมันเนาะ
สวยเหลือแต่ก้าน
เหลือแต่กิ่งก้านมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้มันอ่าหมาย อ่าอะไรนะ จะเข้าสู่ ฤดูร้อนน่ะเนาะ
ก็เลย
อ่าหนาวก็ยังหนาวไม่เต็มที่แต่ว่าก็จะเข้าสู่
ผลัดใบ
ฤดูร้อนแล้วล่ะ
มาเรามาทางนี้กัน
เราก็จะพาเพื่อนๆเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆอุทยาน หินล้านปีพัทยา ฟาร์มจระเข้เนาะ
ถ้า ถ้าตอนเย็นๆคงจะแบบอากาศคงจะดีมาก
เออคงจะดีร่มรื่น
ร่มรื่น
ดูสิไอ้นั่นไอ้นั่นมันเป็นไม้ที่แบบ อายุมันเยอะแล้วมันก็กลายเป็นหินนะ ที่เขาเขียนบอกไว้เนาะ
ใช่
นั่นน่ะตรงนี้ สวยไหม
เป็นหินสวย
ทางนี้ง่าย
เขาก็หินเนี่ย ถ้าตอนเย็นๆอากาศไม่ร้อนก็นั่งตรงไหนก็ได้เพราะว่า
คนไม่พลุกพล่านนะคะเพื่อนๆสบายสำหรับเรานะแต่ว่าสำหรับ
สบายสบาย
อันนี้ก็คงไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าสวนก็คงต้องเสียค่าบำรุงรักษาเยอะมากเลย นี่ค่ะ อันนี้อันนี้นะคะเพื่อนเนี่ย หินก้อนนี้ที่มองเผินๆเหมือนหินแต่จริงๆไม่ใช่นะ
เป็นต้นไม้อ่ะ
เนี่ย เป็นไม้
เป็นไม้
เป็นไม้ที่กลายเป็นหินอะ
สวยเนาะ
ไหน
เออสวยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
นั่นเหรอ
เหมือนเหมือนหินแต่ว่าเป็นต้นไม้
เออ แล้วอันนู้นอีกอันหนึ่ง เป็นไม้ที่กลายเป็นหินเลย
เป็น
มันอายุมันยาวนานที่เขาบอกว่าอุทยานหินล้านปีก็คงอย่างนี้ละมั้ง
อืม
จุ๊บดูนี่ดิ
ปั้นปลา
ปลาโยคะ
ปลาโลมานี่เหมือนปลาโลมา
เขาโยคะกัน
<chuckles> ปลา ก็ปลาโลมานั่นแหละ
ใช่ ปลาโลมา
เขาโยคะ
อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นต้นปงหรือเปล่า
เหมือนฝรั่งอ่ะมันมาเล่นโยคะน่ะมันก็ก่อตัวกันขึ้นในที่
ใช่ไหม
ตรงนี้เขาไม่เปิดน้ำถ้าเขาเปิดน้ำคงจะสวยเปิดน้ำ
สวน
ใช่
เขาไม่ยอมเปิดน้ำพุ
ก็เย็นๆเหรอมั้งตอนนี้
ถ้าเขาเปิดน้ำตรงนี้จะสวย
อืม เราไปถ่ายใกล้ๆถ่ายตรงมุมไหนดูมุมไหนว่าสวย นั่นแหละน่าจะไปถ่ายตรงมุมโน้นแล้วแล้วก็ถ่ายเข้ามาน่าจะสวยตรงนู้นนี่
อ๋อนี่เป็นรูปช้าง
ใช่
ว่านักท่องเที่ยวมันน้อยนะ แต่ว่าต้องใช้ค่าค่าบำรุงรักษามันเยอะนะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาน้อย
อืม
มุมทางนู้นสวยค่ะเพื่อนๆ
แต่เมื่อกี้ที่ดูโชว์ก็เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะหรอกเยอะแค่นั้นมันก็ไม่ไม่พอ
เรียกว่าน้อยเหรอ
น้อย เรียกว่าน้อยค่ะไม่ได้เยอะ
นั่นอันนั้นน่าจะเป็นต้นปงนะที่ ที่มันออกลูกอะเห็นไหม
ไหน
ต้นอะไรนะ
ต้นปง
นี่นี่เขาเรียกต้นปงที่ออกลูกนี่เหรอ
นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นปง
ต้นไม้ที่สวย
ของเราเก้า
อ๋อ นี่เขาออกลูก
อันนี้เขาทำเหมือนเป็น
สวย
ต้นไหนเดินจาก
เขามายังไงวะ
นี่นี่ดอกดอกอันเนี้ย
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกกล้วยไม้ สมัยที่เราเด็กๆไงทุกที
เนี่ยดอกกล้วยไม้
โอ้สวยจังเลยอ่ะแน่นด้วย
สวย
ใช่
ดอกแน่นด้วยดอกแบบมันเป็นกล้วยไม้แบบ
สมัยสมัยก่อนที่ที่ต่างจังหวัดที่บ้านเราอ่ะ
นี่ดอกสวย
เออหอมด้วยนะจุ๊บ
ใช่
หอมหอม
ที่บ้านเราอ่ะเขาเป็นแบบ
หืม
ตอนสมัยเราเป็นเด็กๆมันก็จะขึ้นตามต้นไม้แบบเนี้ย
นะ
สวย
หอม
เออสวยหอมอะเข้าไปในป่าหลังโรงเรียนอะเยอะเลยอะสมัยก่อนนะสมัยหกสิบปีที่แล้ว ไม่อยากจะ หอมมากเลย แต่บ้านเราเรียกตีนตุ๊กแก กับแก
หินมันออกเป็นรูปอะไรอะไรสวยนะดู
สวย
ไปโฟกัสถ้าไปโฟกัสตรงเนี่ยนะ นี่ต้นโปง
ดูก้อนนี้ดิฮะดูหินก้อนนี้ดิ
ออกดอก ออกดอกออกลูกสวยจัง นี่ไงคือเขาถ่ายมุมเนี้ยสวยนะ
นี่จุ๊บนี่นี่นี่
เธอไปเดินยืนตรงนั้นนะถ่าย
นู่นนู่นมีคน
ตายแล้วถ้าถ่ายใกล้แล้วมันก็มองไม่สวย
รูปปั้นยืน
ก็นี่ไงก็ไปถ่ายยืนตรงนี้หัวใจเนี่ย
ต้องถ่ายมุมไกลๆเนี่ยมองเห็น จากนี้ถึงมองเห็นหมด
มีรูป
ถ่ายถ่าย
ปั้น
สวย
ช้าๆ
จระเข้เปิดหมวก
ค่ะ
<laughs> น่ารักจัง
แล้วก็ทางเดินทางโน้น
คน นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะเดินสบายๆแต่ว่าช่วงช่วง
เดินสบาย เดินสบายสบายกับอากาศร้อน
ช่วงนี้แดดมันร้อนสักหน่อย
เดี๋ยวมาดูต้นไม้หลากสีค่ะเนี่ย
เนี่ย
ดูดิ งามงาม
ต้นสีรุ้งมันสวยมาก
ดูดอกมันดิ
เออดอกสีรุ้งสวย
งามมาก
ฮะ
ไปทางซ้ายทางขวา
ที่ ที่ไม่โฟกัสอะไรเลย ไม่เน้นไม่อะไรเลย สวยจังอ่ะ
สวยค่ะ
เนี่ยถ่ายมุมเนี้ยสวย สวยมาก
อืมสวย
ลีลาวดีก็เหลือแต่ก้านแต่ก็สวยไปอีกแบบนึง สถานที่เดียวกันแต่ว่าต่างต่างฤดูมันก็จะสวย สวยคนละแบบเนาะ ฤดูร้อนฤดูฝน
ฤดูร้อนฤดูฝน
อืมฤดูหนาวก็จะอีกแบบนึง อันนี้ ฤดูหนาวแบบว่าต่อฤดูร้อน
มันเลยแห้ง
ก็ <laughs> แต่ก็สวย สวยอีกแบบหนึ่งดูสิ นั่นน่ะสวย เดินไปทางไหน
ทางนี้ค่ะทางนี้
ไปด้านนู้นไปด้านนู้นนะ
ทางนี้
ทางนู้นเราก็เดินวนเหมือนเดิมอ่ะ
เราเดินไปนู่น
อันนี้อันนี้คือ
คนละอันไกลอยู่นะเนี่ย
ตกใจมากเลย
นี่
อันนี้คือทางออกแล้วที่เราจะออกอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่
ทางออกก็จะเข้ามาฉันเห็นมันมีรูป
นี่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 ไม่ใช่ทางออก
เนี่ย
แล้วนี่ไปไหน
มาทางนี้ยังไม่ได้มาเลยปลาบึกเนี่ย
อันนี้ทางที่เราจะจอดรถนั่นเหรอ
ไม่ใช่นี่คือทางออกที่เราจะออก
อันนี้ยังไม่ออกอันนี้ปลาบึก
เนี่ยที่มานี่เหรอ
เออ เราเดินไปนี่ก็คือทางออกนะ
อ๋อเหรอ
เออก็เมื่อกี้เราเดินเข้ามามีจระมีรูปปั้นอันนั้นน่ะ
ไหน
ไหน
นั่นน่ะ
จำไม่ได้ปะ
ใช่
ทำไมจะไม่ใช่นี่ไงเดินไปนี่ก็เป็นทางออกแล้วนี่
หาทางออกไม่เจอค่ะเพื่อนๆ เดินไปเดินมาสับสนค่ะ
นี่ทางออกไปทางนี้
สับสน มุมนี้ สวยแบบ
แบบว่าให้แบบ
ใช่เหรอนี่ทาง